สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ้า วันนี้มาพ้อกันกับเก๋คือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง มาคอดแชนแนลคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง จ้า วันนี้เก๋สิพาพี่น้องมากินข้าวกับทอดปลาทูเด้อจ้า มื้อนี้พี่น้อง ทอดปลาทูแล้วก็น้ำพริกเนาะจ้า มื้อนี้ น้ำจิ้มแซ่บๆ จักสิกินข้าวกับหยังเนาะพี่น้อง กินข้าวกับปลาทูแหละเนาะไปก่อน ผักก็สิมีบักแตงกับบักเขือเปราะนี่นะจ้านี่ แล้วก็ผักหอมผักชีนี่แหละนี่ กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ มา มื้อนี้พี่น้องมากินนำกันกับเก๋เด้อ ข้าวเจ้าหุงใหม่ๆ ฮ้อนๆ โอ้ ปลาทูก็ทอดใหม่ๆ น้ำจิ้มออกเปรี้ยวหวาน ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง ทางบ้าน จ่มหาฝนหลาย ตกอีหลี ตกจนบักเห็บตก บักเห็บตกอย่างหลายเลย สวดๆ อยู่หน้าบ้าน ตกยามมื้อแลง ตกช่วงหัวค่ำพอดี สังกะสีเปิงเลย มีพี่น้องในบ้านกับได้รับผลกระทบหลายอยู่ สังกะสีเปิงออกเบิด เบิดเฮือนเลยก็มีแหม ตาลิโตนเพิ่นคักเนาะ ก็จั่งว่าพายุแหละเนาะพี่น้อง ฟ้าใหม่ฝนใหม่เป็นตาย้านคัก แต่ว่าฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยม หม้อหอยไว้หลังบ้าน เขาจะลมมาแฮงๆ หม้อตกมาเร่งเปงปังเลยเอา ฝนตกคักหลาย มันลม ลมแฮง ลมเป็นตาย้านคัก กรอบดีดีบักเขือ หิวมากินหยังกะแซ่บเบิดละเนาะ บ่กินคำน้อยเด้ข้าว มันบ่แซ่บ แซ่บแซ่บ อิ่มแล้ววันนี้พี่น้อง กินปลาทูได้ตัวเดียว จ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เก๋นำแน่เด้อจ้า ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า ตอนนี้เก๋ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ